นี้ก็เป็นรายแดงน้ำเขียวนะฮะที่ผมเพาะไว้วิธีการเพาะก็ตามที่เคยลงคลิปไว้นะครับหลายๆคลิปอยู่นะครับมีการขยายแตกตัวได้ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะเห็นไหมผมเพาะด้วยกระมังนะครับกระมังนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ฟังนะครับถึงระบบการจัดการนะครับ การจัดการการเพราะยังไงนะครับให้เพื่อนๆมือใหม่มีลายแดงใช้ตลอดไปนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สําหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะฮะวันนี้นะครับสําหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะก่อนจะชมคลิปอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับกดซับสไครต์ให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเรื่องการทําน้ําเขียวนะฮะมี2ประเด็นนะครับที่มือใหม่สอบถามผมเข้ามาเยอะนะฮะถึงวิธีการทําน้ําเขียวต่างๆนะฮะก็อย่างที่เพื่อนๆเ,เข้าใจกันนะครับว่าน้ําเขียวนะก็คือสาหร่ายคอเรล่านะครับสามารถนํามาเพาะเลี้ยงไรแดงได้นะครับสำหรับท่านที่เริ่มทำนะครับเริ่มทํา น้ำเขียวเพื่อเพาะเลี้ยงลรแดงนะฮะสิ่งที่ท่านควรจะต้องรู้นะครับว่าอย่างแรกนะฮะเมื่อไหร่นะฮะเมื่อไหร่น้ําเขียวถึงจะใช้ได้นะฮะสิ่งท่านควรรู้นะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนมือใหม่นะฮะทำน้ําเขียวนะครับแล้วนะฮะแล้วน้ําเขียวนั้นนะฮะเริ่มมีสีเขียวแล้วนะครับเริ่มมีสีเขียวเขียวก็คือสีเขียว เขียวเขียวเข้มเข้มนะฮะเขียวประมาณนี้นะครับเริ่มมีสีเขียวแล้วนะฮะเมื่อเริ่มมีสีเขียวแล้วนะครับในลําดับต่อไปนะฮะเมื่อท่านดูนะฮะว่าสีเขียวเริ่มมีสีเขียวแล้วนะครับลําดับต่อไปให้ท่านลองดมดูนะฮะดมว่ากลิ่นแอมโมเนียมีมากน้อยขนาดไหนนะฮะนะฮะตรงนี้นะครับบ่งชี้อะไรนะฮะบ่งชี้ว่าเราสามารถที่จะนําไปเพาะไรแดงได้หรือยังนะครับในความเป็นสีเขียวของมันนะฮะ เมื่อนะครับดูแล้วน้ําเขียวที่เพื่อนๆเ,เห็นนะฮะมีความเป็นสีเขียวเขียวเข้มนะฮะเขียวสวยงามนะฮะแล้วนะครับกลิ่นกลิ่นนะฮะกลิ่นแอมโมเนียไม่มีนะครับหรือมีแต่เบาบางนะครับเพื่อนๆน,นะฮะสามารถนําไปพเพาะเลี้ยงลายแดงได้แล้วนะครับสามารถนําไปขยายพเพาะเลี้ยงลายแดงได้นะครับตรงนี้ก็มือใหม่สอบถามผมมาเยอะนะครับ ทีนี้นะครับถามผมว่ากี่วันถึงพอเลี้ยงไรแดงได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นอันดับแรกเลยครับหนึ่งถ้าหากแดดร้อนๆนะฮะแล้วเราใส่หัวเชื้อน้ำเขียวไปเยอะนะครับอย่างเช่นน้ำเปล่า10ลิตรเราใส่หัวเชื้อไป1นลิตรอะไรประมาณนี้นะครับปกติถ้าหากเป็นสูตรนี้นะครับไม่เกิน4วันนะครับที่โดนแดดจัดแดดร้อนๆนครับไม่เกิน4วันสามารถนำมาพอเลี้ยงไรแดงได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับสําหรับบางพื้นที่นะครับหรือบางคนนะฮะอาจจะใส่น้ําเขียวน้อยแล้วเติมน้ําเยอะและในช่วงขณะทำนะฮะโดนแดดไม่ไม่จัดนะฮะหรือโดนแดดไม่เพียงพอนะครับหรลายโคเรล่านะฮะหรือน้ําเขียวเราก็ก็จะเขียวช้านะครับตรงนั้นก็ต้องพิจารณาดูระดับนี้นะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับไม่ว่าจะทําสูตรไหนก็แล้วแต่นะฮะไม่ไม่เกิน5วันนะฮะใช้ได้แน่นอนนะครับโดยปกตินะฮะ คำถามที่ถามผมมาเยอะนะครับว่าน้ําเขียวใช้ได้เมื่อไหร่นะ,ะวันนี้ผมก็มาอธิบายให้ฟังแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะฮะอีกหนึ่งคำถามที่ถามผมกันมาเยอะมากนะครับว่าน้ําเขียวมีอายุนานขนาดไหนนะครับโดยปกติแล้วนะครับน้ำเขียวหรือสลายโคเรล่านะฮะมีอายุปกติเมื่อเมื่อเราทําครั้งครั้งหนึ่งนะฮะมันก็อยู่ของมันได้ประมาณนะฮะสอาทิตย์นะครับโดยการที่เรา หมั่นคนทุกๆวันอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอายุเดือนสองอาทิตย์และถ้าใครต้องการเก็บเก็บไว้นะครับต้องการเก็บวิธีการเก็บน้ําเขียวนะฮะที่ถูกต้องแล้วก็ได้อายุนานที่สุดนะฮะนั่นก็คือการนําไปใส่ขวดนะฮะใส่ขวดพลาสติกแล้วเรานําไปแช่ในห้องแช่ธรรมดานะครับเก็บแบบนี้จะอยู่ประมาณ1เดือนนะฮะเวลานาออกมาใช้ก็ไฮ้รินน้ำใสๆออกไปแล้วก็เอาแต่ไอสาหราคลคเรล่าที่เป็นสีเขียวมาทำเป็นหัวเชื้อได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับสําหรับเคล็ดลับโดยทั่วไปใครก็ตามนะครับที่ทําน้ําเขียวหรือซื้อน้ําเขียวจากที่ไหนมาก็แล้วแต่นะครับแล้วเริ่มทําน้ําเขียวนะฮะผมก็จะอธิบายแบบนี้นะครับเมื่อนะครับเมื่อคุณทําน้ําเขียวแล้ว1กระมังนะครับณวันที่4หรือวันที่5ที่น้ําเขียวของคุณเริ่มใช้ได้นะครับหรือคุณต้องการเอาน้ําเขียวนั้นไปเพาะลายแดงนะครับให้คุณทําแบบนี้ครับ ให้คุณตักน้ำเขียวแบ่งออกมานะครับอย่างน้อย3ลิตรนะครับอย่างน้อย3ลิตรนะครับ 2- 3ลิตรนะฮะแล้วคุณนํามาผสมใหม่อีก1กระมังทําแบบเดิมไว้นะครับทําแบบเดิมไว้แบบนี้เมื่อคุณทําแบบนี้นะครับคุณจะมีน้ําเขียว2กระมังนะฮะโดยกระมังแรกให้คุณทําการเพาะลายแดงนะครับเพาะลายแดงลงไปเลยคือปล่อยลายแดงลงไปนั่นแหละครับ เพราะว่าเมื่อคุณปล่อยลายแดงลงไปหลังจากนี้3วันนะครับสวันลายแดงของคุณจะขยายนะครับลายแดงของคุณจะขยายคุณก็จะมีลายแดงใช้นะครับแต่ทั้งนี้เมื่อ3วันผ่านไปนะครับน้ำเขียวที่คุณทําไว้สีก็จะจางนะฮะลลายคอเล,ล่าจะโดนลายแดงนําไปกินจนหมดนะฮะทีนี้เมื่อคุณจะต่อยอดคุณจะต้องมีน้ําเขียวในกำมังต่อไป นะฮะพอวันที่3 <Stones> วันที่4 <choices> น้ําเขียวของคุณเริ่มจะเขียวใช้การได้นะครับ <Q> คุณก็ตักนะฮะตักลายแดงจากกระมังแรกที่คุณทําไว้นะครับ <S <S <doctrine> นามาปล่อยในกระมังที่2นะฮะโดยใช้วิธีเดิมคือก่อนปล่อยคุณก็ตักน้ําเขียวทิ้งไว้3ลิตรนะฮะเสร็จร Wh เรียบร้อยแล้วคุณก็ตักลายแดงทั้งหมดในกระมังแรกนะฮะ <S aluminum backup> แล้วก็เอาลายแดงมาปล่อยในกระมังที่2หลังจากนั้นให้คุณเทกระมังแรกทิ้งไปเลยครับแล้วคุณก็ทําน้ําเขียวใหม่ Gun นะฮะใช้วิธีการทําวนแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะฮะอาทิตย์หนึ่งทำสองครั้งนะฮะแบบนี้วนไปเรื่อยๆคุณจะมีลายแดงใช้ตลอดนะครับวิธีการที่ผมทําปัจจุบันผมก็ใช้วิธีนี้นะครับมีลายแดงใช้ตลอดสาหรับมือใหม่ที่ถามผมมานะครับก็มี2ข้อนะฮะทั้ง2ข้อนั้นผมก็อธิบายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงเจ็ดเล็กเจ็ดน้อยที่ที่เพิ่มเติมนะฮะ ปัจจุบันนี้นะครับการผสมน้ําเขียวโดยการปล่อยไรแดงนิยมใช้กัน2แบบนะฮะอย่างเช่นช่วงฝนตกนี้ผมเองก็ปล่อยน้ําเขียว100%คือปล่อยไรแดงโดยน้ําเขียวนะฮะไม่ได้ผสมน้ํานะครับเพราะว่าเวลาน้ําเขียวเราเนี่ยโดนฝนโดนอะไรมันจะเจือจางไปในตัวนะครับผมก็จะเลือกใช้วิธีการไม่ผสมน้ำนะฮะก็ทําให้อัตราการขยายของไรแดงดีนะครับแม้ถึงแม่ฝนจะตกแต่ไรแดงก็ขยายดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นบอ่อไรแดงบอ่อน้ําเขียวดีกว่านะนี่ใส่ผมพอะน้ำเขียวไว้2กระมังผมให้ดูนะอันนี้ก็เป็นวันวันที่2องนะยังไม่ขึ้นวันที่3ามเดี๋ยซ้ำไปนะครับอย่างนี้ฮะอันนี้ก็เป็นไยแดงวันที่2ฮนะคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่3พรุ่งนี้ผมจะตักใช้นะครับฮนะก็ขึ้นดีฮนะายแดงขยายตัวดีขึ้นดีครับ อย่างบอ่อขนาดนี้นะครับผมก็ทําได้เป็นขีดนะฮะขนาดบอ่อพลาสติกเส้นผ่าศูนย์กลางที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ1เมตรนะฮะเกถึง1เมตรนะครับ 1. 1. 1. 1. โดยปกตินี่ทําได้เป็นขีดฮะลายแดงเป็นขีดแน่นอนครับโดยอัตราการปล่อยก็อย่างที่ผมปล่อยปกติก็1ช้อนชาครับอัตราที่ผมปล่อยปกติ1ช้อนชานะฮะนี่ครับลายแดงขยายดีครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกฮะหน้าฝน มีตัวแมงเม่ามีแมลงอะไรบินมาตกฮะเป็นเรื่องปกติของหน้านี้นะครับก็สําหรับเพื่อนๆนะฮะที่ต้องการนะฮะเพาะไรแดงเพื่อเป็นอาหารอนุบาลลูกปลานะครับก็มีวิธีการต่างๆที่รานําเสนอไปนะฮะตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเอาละคคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะติดใจสงสัยตรงไหนก็ทักมาสอบถามที่เพจเฟซบุ๊กบ้านประกาศยองนะครับ หรือนะฮะหรือลายไอดก็ได้นะฮะลายไอดีไอและยองนะเป็นภาษาอังกฤษตัวไตัวที A า O N G นะครับและถ้าต้องการ ARMY มี่อหรือต้องการหัวเชื้อน,น้ำเขียวก็สั่งมาได้นะครับเป็นสองช่องทางนี้เหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ